ครับ คือผมได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงพระองค์ภา นะเหมือนส่วนพระองค์ภาที่คุย ถ้าพูดตามเสียงเนี่ยพอผมไปบอกใครเนี่ย เขาจะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนผมเนี่ยเข้าไปคุยกับพันโทโอภาสที่หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนที่นั่งอยู่บนโซฟาเหมือนเขาพูดอย่างนี้ครับเหมือนเขาเรียกตัวในการถามแล้วเขาปิดปากแล้วพูดว่า เหมือนเขาพูดว่าอ๋อแบบนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงเป็นเสียงพระองค์ภาเหมือนคุยผ่านหัวผม เหมือนคุยผ่านส่วนใดส่วนหนึ่ง ตามตัวผมว่าบอกให้เคลียร์กันตั้งนานก็ไม่ยอมเคลียร์เหมือนกับพูดกับพี่ชายของนายนิยมครับ เหมือนกับพูดของพี่ชายนายนิยมว่าให้เคลียร์กันตั้งนานก็ไม่ยอมเคลียร์หลังจากนั้นก็มีการสั่งให้ตัวนั้นออกมาและเอาตัวอื่นเข้ามาเค้นนะครับ คล้ายการเรียกตัวเข้ามาตามหัว หรือว่าตามส่วนใดส่วนหนึ่ง ในตัว เหมือนการเค้นตัวเหมือนการเรียกตัวเข้ามาเค้นนะครับแต่ภายนอกเขาคิดว่าเฮ้ยเราโดนหนักแล้วแท้จริงผมไม่ได้โดนอะไรนะครับ มันเริ่มเบาลงแล้วก็มันเริ่มหายลงจากเสียงที่ได้ยิน แล้วก็จะได้ยินเสียงเป็นเสียงพระองค์ภาแทน เหมือนการเรียกตัวเข้าเรียกตัวออกเรียกตัวเข้ามาเค้นเรียกตัวเข้ามาถาม ผ่านส่วนใดส่วนหนึ่งและเราจะต้องมีสติในการคุย เหมือนจะต้องมีสติในการคุยอย่างนี้ฮะในการคุยในการพูดอย่างนี้นะฮะ <coughs> เหมือนกับที่ตำรวจนครบาลส่วนกลาง ที่บินมาจากกรุงเทพมหานคร เข้ามาทำการเชิญตัวผม ที่ทำงานเพื่อเข้าไปคุยไปเคลียร์ว่าอย่าพูดถึงพระองค์ท่านอีก ผมไม่ได้พูดถึงพระองค์ท่านนะครับแต่ผมเห็นพระองค์ท่านเป็นคนส่งหลักฐานผ่านดวงตาผม ผมเอาข้อมูลนี้ไปสอบถามหน่วยงานทหารสื่อสารหน่วยงานทหารสื่อสารเขาบอกว่าเป็นในหลวงจริงๆนะทางพันโทหญิงบางคนเนี่ย ทางหน่วยงานสื่อสารเขาบอกว่าเป็นในหลวงจริงๆผมก็ว่าเห็นในหลวงท่านพระองค์ท่านส่งข้อมูลหลักฐานมาในดวงตาหนึ่งเครื่องควบคุมคือหนึ่งโปรแกรมที่ทำผมกับอีก2หน่วย นะฮะส่วน2หน่วยนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือหน่วยงานไหนเพราะเห็นภาพสดๆในตาเป็นภาพสีดำ มาในตานะฮะการจะเห็นได้ไม่ใช่เรื่องผมก็เอาเรื่องนี้ไปบอกคนไปบอกหน่วยงานสื่อสารหน่วยงานสื่อสารเขาบอกว่าเป็นพระองค์ท่านจริงแสดงว่าเราผ่านเหมือนกับว่าผ่านกลไกหรือตัวอะไรขึ้นบางอย่างขึ้นไปบนสุดในการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับประเทศชาติอะไรสักอย่างหนึ่งตามกลไกที่มีการตั้งไว้แต่พอไปบอกหน่วยงานอื่นเขาเหมือนไม่รู้แต่พันโทหญิงเขาบอกว่าพระองค์ท่านจริงๆได้เชื่อว่าสติดีอยู่